สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ อีกครั้งนะครับ 0634366825 นะครับ หรือว่าสามารถแอดไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ มีค่าจัดส่งนะครับ คือค่าจัดส่งเนี่ย 49 บาทเหมาๆนะท่านผู้ชมนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้โอ้โห สวยแบบจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวปรับแสงก่อนนะ ต้นนี้ชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะครับ ศิลาหุ้มทองต้นใหญ่นะครับ ปล่อยอยู่ที่ 200 บาทนะ โอ้โห คุ้มมากท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทอง ต้นนี้ก็ศิลาหุ้มทองนะครับ 200 บาทเท่ากันนะ มีอยู่ 4 กระถางนะครับ ต้นต่อไปนะ วันนี้มีเจ้าจักรพรรดิมาแบ่งหลายต้นนะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ 250 นะท่านผู้ชมนะครับ เขาเรียกว่าขาวมิ้นนะท่านผู้ชมนะครับ ใบใหม่ก็ด่างสวยมากนะ ต้นนี้นะครับ อยู่ที่ 250อ่ะต้นนี้ด่างน้อยหน่อยนะครับ เอาไป 200 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ได้ 200 บาท หลอดใหม่น้องแบงค์ว่าน่าจะขาวนะ ด่างนะหลอดใหม่นะต้นนี้นะครับ 250 บาทนะครับ ส่วนใครอยากได้ชายชนนะครับ ชายชนราคาแบ่งปันนะ วันนี้ให้แค่ต้นละ 150 บาท นี่จะแดงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแต่น้องแบงค์เลือกให้นะท่านผู้ชม จะได้ไซส์นี้หมดนะครับ สวยมากนะท่านผู้ชม 150 บาทนะครับ มีนี่ 150 บาทหมดเลยนะท่านผู้ชมนะครับ รีบโทรมานะต้นนี้ก็ 150 นะท่านผู้ชมต้นนี้ 150 บาทนะครับ หลอดใหม่ก็แดงนะโหต้นนี้คุ้มมากนะ น้องขอ 180 บาทนะ มีลูกด้วยนะท่านผู้ชม นี่ครับมาดูเจ้าจักรพรรดิอีกดีกว่าต้นนี้ 250 บาทนะครับ ใบชมพูเขาเรียกว่าด่างชมพูนะท่านผู้ชมนะครับตัวนี้ 250 บาทนะครับตัวนี้ไม่ค่อยด่างเอาไป 200 บาทนะท่านผู้ชมนะครับป้ายหน่อยๆแต่ป้ายทุกใบนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้เอาไป 200 บาทพอนะท่านผู้ชมนะครับ ด่างเยอะเหมือนกันนะต้นเนี้ยนี่ครับ เดี๋ยวไปดูในตู้กันดีกว่านะครับ ครับเดี๋ยวน้องแบงค์เปิดแฟลชให้นะท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจนะครับต้นแรกไปที่เศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูนะท่านผู้ชมราคา180 บาทนะครับแล้วก็พิเภกนะครับเหลือไม่กี่ต้นนะครับพิเภก เอาไปต้นละ150 บาทนะครับ ต้นนี้เอาไปอยู่ที่180 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ180 บาททุกต้นเลยนะท่านผู้ชมนะครับต้นนี้น้องแบงค์ขอ200 บาทนะครับชมพูทวีปนะครับท่านผู้ชม พันดาว พันดาวเอาไป180 บาทนะครับ คุณหญิงทองม้วน150 บาท จังหวัดกระบี่นะครับ มี2ต้นนะครับต้นละ150 บาทนะครับ เดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์จะไลฟ์ขายอีกประมาณวันที่1นะท่านผู้ชมนะครับวันที่1จะมีโปรนะครับมีโปรดีๆมาแบ่งปันนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับเลิศมงคลนะครับ อยู่ที่150 บาทนะครับ เมืองพิจิตรนะครับ มี3กระถางนะครับกระถางละ200 บาทนะท่านผู้ชมสวยมาก ดูสี ต้นนี้นะครับจะไอ้นพเก้านะครับเอาไป150 บาทพอนะครับ ฟาสุกีวันนี้เอาไป120 บาทนะครับ ฉลองกุ้งนะครับอยู่ที่150 บาท เงินแสนนะครับเอาไป100 เดียวพอนะครับเงินแสน ต้นนี้นะครับคือ เป็นบอนใบพลายนะครับต้นละ100 บาทนะครับ หลวงราช50 บาทนะครับ ทับทิมเมืองจันทร์100 บาท พลอยชมพูต้นละ100 บาทครับ เท้ารำไพนะครับต้นใหญ่น้องขอ300นะครับถ้าเป็นไซส์เล็กลงมาขอต้นอยู่ที่200 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เหลืองสดุดีนะครับต้นละ150 บาท ลูกไม้ใบพายต้นละ100 บาทนะครับแต่ถ้ารับ6ต้นขึ้นไปนะครับจะ500 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ หยกกำมะดีหยกกำมะหยี่180 บาท สาวาริน100 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มั่นใจน่าจะเป็น องครักษ์หรือว่าอะไรจำไม่ได้เอาไป100 บาทพอ สวย วังน้ำเขียวนะครับเอาไป100 บาท จอมทัพนะครับ50 บาท สีมหาโพธิ์150 บาท ลูกไม้ต้นละ80 บาทนะสองต้นนี้ต้นละ80ครับต้นนี้นะครับ มงคลทรัพย์อยู่ที่150 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ สุดปรารถนานะครับ เอาไปต้นละ150 บาทนะครับ ลูกไม้ลายจุดต้นละ90 บาทนะครับ My Love นะครับ แปลว่าผู้เป็นที่รักผู้เป็นที่รักนะครับ สามารถเอาไปให้คนรักได้นะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับ My Love นะ ตะวันชิงภพนะครับ ต้นละ150 บาทนะครับ มงกุฎเพชรนะครับ150 บาทต้นนี้ พระนครนะครับ150 บาทนะครับ ชินบัญชรอยู่ที่200 บาทนะ ครับมาต่อกันบ้างนะครับต้นนี้130 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ130 บาท ต้นนี้150 บาทนะครับมนต์สวรรค์นะพันดาวนะครับ180 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ต้นละ80 บาทพอเกษตรศาสตร์นะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบพายนะครับ ต้นละ100 บาท แต่ถ้าใครซื้อ6ต้นนะครับ500 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เขื่อนสิริกิติ์ นะครับเอ้ต้นนี้จันฉาย นะถ้าจำไม่ผิดจันฉายน่าจะต้นนี้เอาไป100 บาทนะครับหรือว่าไก่แก้วไพฑูรย์นะท่านผู้ชมนะครับ พญามนนะครับ150 บาทนะท่านผู้ชม หมอจินดา100 บาท วันนี้ราคาเบาๆนะท่านผู้ชมนะครับ โปร เหมาตู้นะต้นนี้200 บาทนะครับ อัปสรสวรรค์ รัตนสินก็200 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้น้องขอ250 บาทนะครับ นางมนโทนะครับ ต้นนี้ชื่อว่า เจ้าพญานาหมื่นนะครับ เอาไป100 เดียวพอนะ เกาะเกร็ดลุ้นนะท่านผู้ชมน้องเลให้นะครับต้นละ100 บาทนะครับ ตัวนี้เดือนเมษานะมี2ต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดือนเมษาต้นละ150 บาทนะท่านผู้ชมเดือนเมษานะครับใครเกิดเดือนเมษานะ ต้นนี้นะครับอัมพร100 บาท ส่วนนี้เป็นลูกไม้กระดูกดำนะครับต้นละ180 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ไก่อัมพันธ์นะครับ ต้นละ80 บาทนะท่านผู้ชม ลูกไม้ถ้วยแบบนี้เอาไป100 บาทโอ้โหไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชมใบมันจะมีหยิกๆแบบนี้นะเอาไป100 บาทพอ ชายชนลุ้นนะครับ60 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ มงคลทรัพย์ไซส์นี้ก็อยู่ที่50 บาท นกสุดไอ้ม่วงจรัสคุณนะครับ100 บาทนะท่านผู้ชม ผีเสื้อสมุทรนะครับเอาไป100 บาท หรือสีมงคลนะท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่100 บาทนะครับ ทวีลาภเอาไป150 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ดาราพันธ์นะครับ เอาไป150 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ